เขาบอกว่าไม่ได้ขายไม่รู้จะไว้ทำอะไร ฟังผมกับเวลาทำนะ ก็ไม่รู้ เขาไม่เข้าใจเลยเรา คิดว่าจะเข้าตามเฉยๆ เราก็ซื้อด้วย ไม่เคยถ่ายวิดีโอ เฉยๆต้องซื้อด้วยแล้วก็ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวตามก่อนส้มโอวันนี้ขายตัวไหนนะ น้องอันนี้แบงค์ไทยไม่ลือเป็น
ใช่ค่ะ
แบงค์ไทยเนาะ ลูกละเท่าไหร่เนาะอยากตามเลย
มี25 บาท
ครับ ครับอันไหนวันเนาะ วันหมด โอเค เสียไว้นั่นไหมครับสมมติ
ไม่นานจ้า
ประมาณกี่วันเนาะ
เป็นอาทิตย์ลูก
เป็นอาทิตย์ อ๋ออันใหม่เนาะ เอาสัก3 ลูกได้ไหมครับ
อันนี้20อันนี้25
25โอเคอันนี้กับอันนี้แตกต่างกันตรงไหน วันมันกันไหมครับ
ฟังกันว่าลูกใหญ่ลูก
อ๋อลูกเล็กลูกใหญ่อย่างนี้เอาอันนี้ก็ได้ โอเคผมอยากได้หวาน ตัวนะนี่ลูกละ20 บาทเองนะครับ แบ่งขายด้วยนะครับ ลูกสองลูกสามลูก อะไรนะครับ แต่คนไหนมาตลาดไทนะครับก็ร้านนี้นะ ลูกจะดีด้วยนะ คือว่าไม่แพงด้วยนะมีหลายราคา หลายสายพันธุ์นะครับมีลูกเล็กลูกใหญ่นะ ดูสิเยอะมาก ดูนะครับ มี หลายร้านนะครับส้มโอนะ สวย ห้องมาใหม่ใบไม้ก็สีเขียว นะครับ ดูนะมีหลายร้านนะครับ ส้มโอเยอะนะครับ อันนี้ไม่รู้จะสายพันธุ์อะไร โอ้สวยสีเป็นสีแดงตัวใบไม้ก็เป็นสีเขียว ตัวอันนี้อันใหม่นะ ไม่รู้จริงๆหรือไม่จริง นี่ทำอะไรเป็นสีเหลืองนะ อันนี้น่าจะเป็นไก่เสียแล้ว หลายวันแล้ว เยอะนะเยอะมากด้วย นะ กำลังโหลด มาแล้ว อาจจะของมาใหม่ มีส้มอ่อนเดียวที่นี่ แบ่งขายเป็นลูกสองลูกก็ขาย ลูกละ20 บาท25 บาท30 บาท35 บาท มีหลายราคานะครับ ที่นี่ทั้งหมดเป็นส้มอ่อนนะครับดูนะ มีหลายสายพันธุ์นะ ดูนะสวยมาก ตลาดใหญ่ด้วยนะครับ มีสายเล็กสายใหญ่ ทางขนมที่มีหน่อยหนา โอ้โหหน่อยนะสวยๆนี่กันโลละ25 บาท